น้องอุ๋งอิ๋งทำสถิติ ยอดวิว แซงค่ายเพลงใหญ่ๆ
พูดถึงวินาทีนี้ ยกตัวอย่างเช่นเอาทำเพลงนะ1 วัน 1,500,000 วิวนี่ โอ้โหค่ายใหญ่ๆยังยากนะ
ใช่ค่ะ
1 วัน 1,500,000 วิวเนี่ย
500,000ยังยากเลยค่ะค่ายใหญ่
หลักแสนมันยากๆเดี๋ยวนี้
แมนค่ะแมน
วินาทีเนี่ย
ในช่วงตั้งแต่มกราถึง สิงหานี้ น้องอิ๋งทำ สถิติยอดวิว แซงค่ายเพลงใหญ่ๆหลายค่าย นะค่ายเพลงใหญ่ที่ดังหลายค่าย แล้วก็ยังไม่มีใคร สร้างสถิตินี้ได้ ในค่ายใหญ่ก็เช่นกันนะครับยังไม่มีใครสร้างสถิติ มาลบสถิติของน้องอิ๋งได้สิ่งแรกที่น้องอิ๋งทำก็คือ เพลงที่ น้องร้องทุกเพลง ติดหนึ่งมาแรงประเทศไทยในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานี้ติดทุกเพลงนะครับหนึ่งมาแรงประเทศไทย
เพชรรับแล้วสวัสดีครับคุณหมิวน้ำเพชร
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับแฟนคลับหมื่นกว่าคนนะครับกำลังรับชม แฟนคลับ MV เพชรนะครับ MV ครับ
อุ้ยดีใจมากพี่หนูตื่นมาแล้วหนูมันทางกันเบิงคือเบิงว่า ปกติหนูสิตื่นสวยมื่อนี้ข่อยตื่นมาเก่า นะ คอมเมนต์แล้วก็ตื่นมาวิวมันสิไปจังใดที่แรกแบบใจห่อเหี่ยว แห้งวิวมันนิ่งอะตอนที่หนูทักแชทหาเจ้า เออ
สงสัยระบบ YouTube มันประมวลผลอยู่
แล้ววันนี้ อ๋อ นั่นแหละพี่ดีใจมากเลยติดหนึ่งวันแล้วครั้งแรกของน้ำเพชรสตูดิโอขอบคุณมากมากค่ะ
เมนว่าเป็นค่าแรกพ่อเมนว่าเนี่ย
แม่แม่ว่า เขาน่ะขืนหอดสองมาแรงเพลงจบแบบเท่ๆ
จบไปที่ฮอตสองมาแรง เมน
แมน
เปิดเข้ามาปึ้งมาแรงเลยปึ้งสองเลยด้านี่เปิดเข้ามาปึ้งหนึ่งเลยไหม
คนดึง เจ๊ คอยแบบ ครั้งแรกไม่รู้สิว่าจังไหนขอบคุณมากมาก ก็แบบว่าตื้นตัน สตูดิโอมา3-4 ปีแบบครั้งแรกอีหลี
ค่ายใหญ่ ทำไม่ได้ขนาดนี้ นะในช่วง 6 เดือนเนี่ยยังไม่เห็นเพลงค่ายใหญ่ติด1มาแรงต่อเนื่องนะในนักร้องคนเดียวติดต่อเนื่องยาวนานทั้ง 6 เพลงที่ออกมา ของน้องอิ๋งนี่ 6 เพลงติด1มาแรงทุกเพลงแล้วก็ ทุกเพลง มียอด วิวดูต่อ1วัน1 ล้านวิวขึ้นไป ทุกเพลง ค่ายใหญ่ยังไม่สามารถ ทำได้ ในขณะนี้ เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนะในช่วง6เดือนนี้นะไม่ได้เทียบในอดีตไม่ได้เทียบใน อนาคตนะเอา6เดือนที่เราเห็นเนี่ย เข้าไปดูในเพลงในค่ายใหญ่ๆหลายค่าย ที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ก็ยังไม่มีเพลงที่ ติดหนึ่งมาแรงต่อเนื่อง ทั้ง6เพลงในนักร้องคนเดียวหรือศิลปินคนเดียว มีของ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวที่ทำได้ในชั่วโมงนี้นะครับ มาลองมาเปรียบเทียบดูที่ว่า ค่ายใหญ่กับ ค่ายรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่เนี่ยของบอสโจเนี่ยมันต่างกันอย่างไรแล้วก็ทำไมถึง ศิลปิน อย่างน้องอุ๋งอิ๋งถึงขึ้นมาทำสถิติแซงค่ายใหญ่ๆได้ นะครับ เอามาดูค่ายใหญ่ๆก่อน ค่ายใหญ่ๆนักร้องส่วนใหญ่จะเป็นนักร้องที่หุ่นดี หน้าตาดี เสียงดี บุคลิกภาพทุกอย่างดีหมดเลยก็คือเหมือนทรงดีอ่ะค่ายเลือกคนที่มีทรงดีมีเสียงร้องมีอะไรคัดจาก การประกวด ใน ช่องทีวีต่างๆมานะครับหรือไม่ก็ดังใน YouTube ดัง ในแอป อย่างอื่นมาแล้วมีคนดูเป็นร้อยล้านวิวในแอปอื่นๆอะไรเงี้ยถึงจะมาเซ็นสัญญาในค่ายใหญ่ๆส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น นะแล้วก็ต้องมีหุ่นดี ตัวนักร้องต้องหุ่นดี หน้าตาดีนะ มี รูปร่างหน้าตาครบ32ประการ ค่ายใหญ่เป็นแบบนี้แล้วก็ MV ของค่ายใหญ่ออกมาแต่ละ MV นี้ใช้ทุนเยอะแล้วก็ถ่ายทำดีทีมถ่ายทำนี่สวยสุดยอดลองไปดู นะครับอันนี้คือของค่ายใหญ่ที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เลย นะทุนหนาทุนยาวประชาสัมพันธ์ดีแล้วก็ PR ดีเยอะแยะมากมาย กลับตรงข้ามกับค่ายของ น้องอุ๋งอิ๋ง นะมาดูค่ายของรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของพ่อโจ นักร้องรุ่นก่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นสไตล์เดียวกับค่ายใหญ่คือหุ่นดี เสียงดี นะ MV อาจจะสู้ไม่ได้ก็คือ MV ถ่ายทำได้ประมาณหนึ่งแต่ถามว่าดีไหมเมื่อเทียบกับค่ายใหญ่ทุนต่างกันเยอะนะครับทุนต่างกันเยอะ เสียงดีแต่หลังจาก น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงเนี่ย มาดูข้อแรกก็คือนักร้องหุ่นดีไหม <laughs> ไม่ได้หุ่นเป๊ะเวอร์ถามว่าไม่ดีเลยก็ไม่ใช่ หุ่นไม่ได้เมื่อเทียบกับค่ายใหญ่กับเทียบกับรุ่นกันก่อนนี่คนละเรื่องนะครับคนละเรื่องหุ่นบ้านๆหน้าตาแบบแบ้ๆอย่างที่เราเห็นกันแหละนะครับ หน้าตาแบ้ๆน้องอิงนะครับ หุ่นก็ไม่ได้ดี หน้าตาก็ไม่ได้เด แต่งแล้วก็พอดูได้อะพอดูได้ <laughs> ถามว่าจริงๆก็สวยสวยในใจ FC พวกเรานี่แหละ ต่อไปก็คือหุ่นหน้าตาเสียงละเสียงร้อง เมื่อเทียบกับการ เสียงร้องของค่ายเพลงใหญ่ๆ เขาจะร้องเสียงเพราะเพราะ นะแต่ของน้องเราอะร้องเสียงมีมนต์สะกด ร้องแล้วฟังกินใจถึงจิตใจถึงบาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจมันต่างกันตรงนี้นะครับของน้องเรา น้องอิงเราแล้วก็ การถ่ายทำ MV งบถ่ายทำ MV ก็ประมาณนึง เมื่อเทียบค่ายใหญ่ในคนละโลก งบคนละโลกเลยแต่ได้ feel ความรู้สึกได้ feel บ้านๆได้ feel แบบธรรมชาติเข้ากับตัวน้อง เข้ากับตัวน้องแล้วก็ทำให้ FC รักฟังแล้วร้องไห้ได้ ฟังแล้วอินตาม นะเนื้อเพลงบาดลึกกินใจโดยเฉพาะเพลงหอบฝันมาหลังฮาน แล้วก็เพลงสุดท้ายที่พ่อโจแต่งให้ก็คือ น้ำตาอีหลาน้อยนี่โอ้โหก็บาดลึกกินใจเข้ากับความรู้สึกแล้วเข้ากับคนร้องได้ดี
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ
น้องอิงนี่แหละ จึงทำให้ ค่ายเพลงเล็กๆอย่างลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของบอสโจ ปังดัง ทำสถิติแซงค่ายเพลงใหญ่ๆในช่วง6 เดือนที่ผ่านมานี้ ลองไปดูยังไม่ต้องเชื่อลุงลุงไม่สามารถเอ่ยชื่อค่ายเพลงใหญ่ๆได้ ไม่สามารถเอาเนื้อเพลงเอาวิวเพลงมาเทียบกันได้แต่เราเข้าไปดูแล้วเราจะรู้ลุงเข้าไปดูมาหมดแล้วนะใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศก็ยังไม่มียอดวิว ได้เท่ากับน้องอิงใน1วันนะ บางค่ายเนี่ย9 เดือนเพิ่งจะได้19 ล้านวิว น้องอิงเนี่ย6 เดือน20 ล้านวิวในเพลงหอบฝันมาหางล้านมาหลังฮานนะครับ นี่คือความ ปังดังหรือ อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้น้องอิงดังขนาดนี้นะแล้วมีคนติดตาม ฝาก ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไปด้วยไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีหลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้อีหลาน้อยกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไป น้องอิงสุด